โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ชื่อดังสองคนกำลังกินมื้อเช้าอยู่ในร้านอาหารสุดหรู พวกเขากำลังคุยกันเรื่องงบสำหรับทำภาคต่อของภาพยนตร์ที่ทำเงินได้ถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์จากบ็อกซ์ออฟฟิศ พวกเขาต้องคุยกันแบบเบาๆ เพราะว่ามีรายละเอียดของบทอยู่ด้วย ทั้งคู่กลัวว่าอาจมีคนแอบได้ยินเข้า ซึ่งก็เป็นอย่างที่คิด มีคนขี้สงสัยที่พยายามแอบฟังบทสนทนาของพวกเขาอยู่ หาให้เจอนะ มีผู้ชายอยู่โต๊ะข้างๆ กำลังถือนิตยสารกลับหัวอยู่ ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้อ่านมันอยู่ ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นนักข่าว มีเลนส์กล้องโผล่ออกมาจากกระเป๋าด้วย เห็นไหม ส่วนผู้ชายคนนั้นกินสลัดอยู่ แต่ก็จะเห็นเลยว่ามีไมโครโฟนโผล่ออกมาจากผมยาวๆของเขา มีคนสามคนกำลังยืนต่อแถวอยู่หน้ารถขายไอศครีม ชายคนแรกกำลังรับไอศครีมจากคนขาย ผู้ชายที่อยู่ด้านหลังเขาดูลนลาน มือของเขาอยู่ในกระเป๋า ส่วนผู้ชายคนที่สามก็กำลังมองอะไรไม่รู้ ผ่านกล้องส่องทางไกล คุณว่าใครที่เป็นตำรวจ ดูชายคนแรกสิ เขามีวิทยุสื่อสารอยู่ในกระเป๋าด้วย ไบเกอร์หนุ่มกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว แต่อยู่ๆก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง มีผู้หญิงกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ดูเหมือนเธอจะอยู่ในป่า ไบเกอร์รีบขับไปในทิศทางนั้น แล้วก็พบผู้หญิงสามคนอยู่ในนั้น ทุกคนต่างร้องขอให้เขาช่วยปกป้องจากแวมไพร์ แล้วใครกันล่ะที่เป็นแวมไพร์ เขาถาม นั่นไง ผู้หญิงทุกคนต่างชี้ไปที่คนอื่น ไบเกอร์จะรู้ได้ยังไงนะว่าใครเป็นมนุษย์ มีกระจกมองข้างอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ของเขา ไบเกอร์ก็แค่ต้องหันมันมาเช็คดูว่าคนไหนมีเงาสะท้อนอยู่ในนั้น แมรี่ลืมตาขึ้นมา และพบว่าเธออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ สิ่งสุดท้ายที่เธอจำได้คือกำลังเดินอยู่ในสวน จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท มีขยะอยู่มากมายภายในห้องนั้น ไฟสีแดงสว่างจ้าอยู่บนเพดาน แมรี่ต้องออกไปทางประตู มันเปิดอยู่ แต่เดี๋ยวก่อน เธอต้องหยิบของที่ใช้ประโยชน์ได้ติดตัวไปด้วย ซึ่งเธอสามารถหยิบได้สองชิ้น อันไหนดี แมรี่ควรหยิบหน้ากากและอุปกรณ์ดำน้ำ ดูที่หน้าต่างบานเล็กตรงนั้นสิ มีปลาว่ายอยู่ด้วย แมรี่กำลังอยู่ใต้น้ำ มีนักโทษสี่คนอยู่ในห้องขังนี้ และทุกคนก็ดูเป็นโรคกันมากๆเลย อืม ยกเว้นคนหนึ่งแหละ มีเด็กใหม่อยู่ในนี้ด้วย คุณเดาได้ไหมว่าใคร คุณอาจคิดว่าเป็นคนที่ท่าทางหมดหวัง แต่ดูสิ มีรอยขีดห้ารอยอยู่บนผนังข้างๆเขา แสดงว่าเขาน่าจะอยู่ในนี้มาสักพักแล้ว เด็กใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขา เพราะเขาไม่มีขีดเลย อเล็กซ์กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ชั้นบนสุด หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จ ขณะที่เขากินมื้อกลางวัน ช่างประปาก็มาเคาะประตูอพาร์ตเมนต์ของเขา เขาบอกว่าเพดานที่อยู่เหนือห้องของอเล็กซ์กำลังจะถล่ม เพราะมีเพื่อนบ้านลืมปิดก๊อกน้ำ มันเลยไหลท่วมอาคารไปทั่ว พวกเขาเลยต้องขอให้อเล็กซ์หนีออกไปโดยด่วน แต่อเล็กซ์รีบปิดประตูและแจ้งตำรวจทันที ทำไมกัน เขาอยู่ชั้นบนสุดนะ น้ำจะท่วมข้างบนได้ยังไง แอนนี่เพิ่งได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่เธอใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครอง เช้าวันหนึ่งเธอขัดถูให้มันเงาวับ ปิดโรงรถ แล้วก็ไปทำงาน เมื่อถึงตอนเย็นหลังจากที่เปิดโรงรถดู เธอก็พบว่ามอเตอร์ไซค์หายไปแล้ว เธอสอบถามเพื่อนบ้านสามคน เอเดรียนบอกว่าตอนที่ผมไปซื้อของตอนบ่าย มอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่ในโรงรถอยู่เลยนะ แองเจล่าบอกว่าเธอออกจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เพิ่งจะกลับถึงบ้านเอง ส่วนเคทบอกว่าเธอไม่ได้สังเกตอะไรที่บ้านของแอนนี่เลย เธอมัวแต่กังวลอยู่กับการสัมภาษณ์งาน ใครเป็นหัวขโมย เอเดรียน เขาบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ในโรงรถ แต่มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ในเมื่อโรงรถปิดอยู่ มีงานเลี้ยงถูกจัดขึ้น เนื่องในโอกาสวันเกิดของคุณพาสัน ซึ่งคนกว่าครึ่งเมืองถูกเชิญให้เข้าร่วม ทันใดนั้นแสงไฟทั้งหมดในอาคารก็ดับไปหลายนาที เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง ต่างหูจี้เพชรคู่สวยของคุณพาสันก็หายไปแล้ว ผู้ต้องสงสัยคือญาติห่างๆของเธอชื่อซีเวีย แต่เธอยืนยันว่าตอนนั้นเธออยู่ในห้องน้ำเพื่อเติมหน้า ไม่รู้เลยว่าไฟดับไปตอนไหน เพราะตอนนั้นกำลังยุ่งอยู่ ใครโกหก คุณพาสันหรือซีเวีย เมื่อไฟทั้งอาคารดับหมดเลย ถ้าซิลเวียกำลังเติมหน้าอยู่จริงๆ เธอก็ต้องรู้สิว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ อเดลพบโอลิเวอร์ เพื่อนของเธอสลบอยู่ที่สตูดิโอในห้องใต้หลังคา เธอรีบแจ้งตำรวจทันที เมื่อตำรวจมาถึงก็สอบถามเธอทันทีว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น อเดลเล่าว่าเธอเดินผ่านบ้านโอลิเวอร์ แล้วเห็นว่าไฟยังเปิดอยู่ เธอเลยเดินมาที่หน้าต่างและแอบส่องดู และเห็นว่าเขาสลบอยู่ จากนั้นก็รีบแจ้งตำรวจแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านเลย แต่ตำรวจไม่เชื่อเธอ แล้วคุณล่ะ ไม่ มันฟังดูแปลกๆ เพื่อนของเธออยู่ห้องใต้หลังคา อเดลจะไปเห็นผ่านทางหน้าต่างได้ยังไงล่ะ ในเย็นวันที่ฝนตก มาธามาถึงบ้าน และพบว่ามีคนแอบกินช็อกโกแลตบาร์ของเธอไปแล้ว มาธาเลยถามญาติๆว่าใครเป็นคนกิน ลอล่าบอกว่าเธอออกกำลังกายอยู่ในห้อง ไม่ได้กินอะไรไปทั้งนั้น แอชลีย์บอกว่าเธอไม่มีวันกินช็อกโกแลตของคนอื่นเด็ดขาด ส่วนลูล่าบอกว่าเธอออกไปรดน้ำต้นไม้ในสวนมา เพิ่งจะเข้ามาในบ้านเหมือนกัน ใครโกหกอยู่ ผมว่าน่าจะลูล่า เพราะว่าข้างนอกฝนตกอยู่ ไม่จำเป็นต้องออกไปรดน้ำต้นไม้เลยนะ โคเลตอยากเลี้ยงแมวมานานแล้ว แต่แม่เธอไม่อนุญาตให้เลี้ยง วันหนึ่งเธอพบลูกแมวอยู่กลางทาง เลยพามันกลับบ้าน เธอตัดสินใจซ่อนน้องแมวเอาไว้ไม่ให้แม่เห็น แต่ในเช้าวันหนึ่งแม่
กล่าวว่า ฉันใช้เวลาช่วงฤดูร้อนกับลูกชาย ฉันยุ่งอยู่กับพวกเขาและทำงานบ้าน คลาร์กกล่าวว่า เมื่อเดือนที่แล้วฉันไปพักผ่อนที่นอร์เวย์ และเพิ่งกลับบ้านมาเมื่อ สิบห้า นาทีที่แล้ว ใครโกหก คลาร์กมีแนวโน้มที่จะโกหก เธอบอกว่าเธอเพิ่งกลับมาบ้าน แต่ลองมองไปที่ห้องครัวของเธอสิ มีผลไม้สดวางอยู่บนโต๊ะ และอาหารมากมายในตู้เย็น ถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งเดือน ตอนนี้อาหารคงจะเน่าไปหมดแล้ว ในป่ามหัศจรรย์ มีนางฟ้าเอลูอยู่ เธอพูดความจริงเสมอ และในวัน April Fool เธอมักจะโกหกเสมอ วันหนึ่งคุณถามเธอว่า วัน April Fool คือเมื่อไหร่ เธอพูดว่า มันคือวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น คุณถามเธออีกครั้ง และเธอพูดว่า มันคือวันพรุ่งนี้อีกครั้ง วันที่คุณถามเธอคือวันอะไร มีอยู่วันหนึ่งที่เธอโกหก ซึ่งวันนั้นเป็นวัน April Fool ถ้าคุณถามเธอครั้งแรกในวัน April Fool วันต่อมาเธอจะพูดแต่ความจริง ดังนั้น เธอพูดความจริงในวันแรก และโกหกในวันที่สอง ครั้งแรกที่คุณถามคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และครั้งที่สองที่คุณถามคือวันที่ หนึ่ง เมษายน สเปนเซอร์และทักเกอร์เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจโดยเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกัน สุดสัปดาห์หนึ่งพวกเขาไปตั้งแคมป์ในป่า หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ทักเกอร์มาหาตำรวจและบอกว่าสเปนเซอร์พาเขาเข้าไปในป่าลึก และปล่อยไว้ที่นั่นโดยไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือใดๆ หลังจากนั้น ทักเกอร์ต้องใช้เวลาทั้งสัปดาห์ในป่าพยายามหาทางออก ทันทีที่ออกมาได้ก็มาหาตำรวจเพื่อแจ้งความสเปนเซอร์ สเปนเซอร์เองก็ถูกสอบสวนเช่นกัน และปฏิเสธทุกอย่างโดยบอกว่าทักเกอร์กำลังใส่ร้ายเขา ตำรวจไม่รับแจ้งเรื่องนี้ ทำไมกัน หนวดของทักเกอร์ถูกโกนอย่างสมบูรณ์แบบเกินคนที่เพิ่งออกมาจากป่า เขาคงแต่งเรื่องขึ้นมา เมฟตื่นขึ้นมาในคุกใต้ดินอันมืดมิดและจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเธอจำเป็นจะต้องออกไป เธอจึงมองไปรอบๆและเห็นประตูโลหะบานใหญ่บานหนึ่ง ประตูต้องใช้รหัสผ่าน มันมีตัวเลขหกหลักที่วางไว้ถูกที่แล้ว แปด ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เหลือ ศูนย์ สอง สาม และ หก เมฟสามารถตอบได้แค่ครั้งเดียว ลำดับที่ถูกต้องคืออะไร รหัสผ่านประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมดสิบหลัก เลขแต่ละหลักใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมฟจำเป็นจะต้องหาลำดับเท่านั้น พวกมันเรียงตามลำดับตัวอักษรของเลขนั้น ดังนั้นลำดับที่เหลือควรจะเป็น หก สาม สอง และ ศูนย์ ในจักรวาลคู่ขนานอนุญาตให้สนุกและกินขนมได้เท่านั้น ไม่มีใครเรียนหรือทำอะไรเครียดๆเรลลิมกลับมาบ้านหลังจากที่ไปเที่ยวกับเพื่อนสนิททั้งวันทั้งคืน และถามลูกสาวว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หนูไปเที่ยวคลับกับเพื่อน ขอบคุณสำหรับชุดค่ะ หนูสวมมาและชอบมันมาก ฮันนากล่าว หนูไปสวนน้ำแล้วก็นอนค้างคืนที่นั่น แอลบอก
หนูเอาแต่เล่นเกมตลอดเวลาเลยค่ะ
เอวากล่าว หนึ่งในนั้นโกหก ใคร ฮันนาโกหก ดูสิ ชุดที่เธอบอกว่าเธอใส่ยังมีป้ายราคาติดอยู่เลย